สวัสดีครับวันนี้เราก็ปีล็อกนะครับเราจะพาทุกท่านไปเที่ยวที่ชัยนาทนะครับที่เขาราวเทียนทองนะครับที่อําเภอหันคานะครับเดี๋ยววันนี้เราใช้สกูปี้นะครับไประยะทาง300กว่ากิโลนะครับไปกับน้ํามันใช้70บาทไป3ถังแล้วก็ ร้อยยี่สิบอีกถังหนึ่งนะครับเป็นอ e ี0สิบนะครับใช้อ e ี0 e สิบอีสิบแถวนน้นถ้าไม่ใช่ในตัวอำเภอมันก็จะหายากนะครับดังนั้นเนี่ยให้เติมเจอปั๊มถ้าใกล้หมดสักครึ่งถังก็ให้เติมให้เติมไปเลยนะครับวันนี้ไปเขาลาวเทียนทองนะครับก็เป็นภูเขาที่ วันนี้เป็นฝนตกฝนตกตั้งแต่ตัวเมืองสุพรรณนะครับไปถึงชัยนาทเลยนะครับไปที่ตัวอำเภอหันคาช่วงบ่ายสามยังไม่ตกไปถึงประมาณบ่ายสามยังไม่ตกนะครับแล้วก็ไปดูที่นะครับไปดูที่ที่ดินที่นั่นแล้วก็เลยขึ้นไปเขาลาวเทียนทองอีกสิบหกกิโล มันห่างจากที่ประมาณ16กิโนะครับเราก็ขึ้นไปดูตัวเขาวันนี้ฝนตกที่เขาเราเรนทองนะครับค่อนข้างสวยนะมีเมฆมีหมอกอยู่บนภูเขานะครับแต่มันเป็นถนนตัดเขาเฉยๆนะครับมันไม่ได้เป็นเหมือนสถานท,ที่ท่องเที่ยวแบบเดินป่าอะไรเงี้ยครับแต่ว่าถ้าเขาทําก็ก็สวยนะครับทําสักตรงหัวยอดเขาเอ หัวภูเขาอะครับและให้เดินขึ้นไปบนยอดนะมันสวยอยู่นะเพราะว่าฝนตกวันนี้มันมีเมฆมีหมอกข้างบนวันนี้ก็บรรยากาศเมฆสวยๆนะครับเมฆเมฆเยอะๆนะครับเพราะว่าช่วงช่วงบ่ายฝนมันตกนี่เมฆเยอะไปจากตั้งแต่ปทุมธานีอยุธยยานะครับไปสุพรรณนะครับแล้วไปฝนตกที่อำเภอเมืองนะครับ world you can't even dream of a land of happiness sadness it's up to your heart to imagine use your wings to fly and your legs to walk i can bring you here but you have to go back yourself or you won't go back it's up to you it's a world you've always dreamed of but give me your heart heart put it in the middle of this happiness i will be with you forever You can't even dream of a land of happiness and sadness It's up to your heart to imagine With your wings to fly And your legs to walk I can bring you here But you have to go back yourself Or you won't go back It's up to you It's a world you've always dreamed of But give me your heart Put it in the middle of this happiness I will be with you forever give me your In my trap, there's no way you can get out. Could there's places to do them back and tears? So call my name, say my name, loud and to me. Every time I call you, you'll never get out. You gotta pay for what you've done, I'll make you it. and my dreams, you'll never know the pain. I put a spell on you. Call me baby, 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 baby. Oh. To a world you can't even dream of, a land of happiness and sadness. It's up to your heart to imagine. Use your wings to fly and your legs to walk. I can bring you here, but you have to go back yourself, or you won't go back. It's up to you, it's a world you've always dreamed of. But give me your heart. Bye. Dream of a land of happiness and sadness. It's up to your heart to imagine. Use your wings to fly and your legs to walk. I can bring you here, but you have to go back yourself, or you won't go back. It's up to you, it's a world you've always dreamed of. But give me your heart, put it in the middle of this happiness. I will be. Now you're in my trap There's no way you can get out Cause this place is on black magic And tears So call my name, say my name loud And listen to me Every time I call you, you never get out You gotta pay for what you've done I'll make you rejected And in my dreams, you'll never know the pain I'll put a spell on you Call me back. น,นี้เราก็มาถึงไอ้ตรงถังร้อยี่สิบนะครับที่เราแต่อันนี้ไม่ใช่ยี่สิบนะครับเพราะว่ามันเป็นน้ำมันขวดน่าจะเป็นเก้าห้าอันนี้เรากำลังขึ้นเขาลาวเทียนทองนะครับทุกคนจะเห็นข้างหน้านะครับมันเป็นเขาที่สวยนะมันมียอดเขานะครับสามสียอดนะเห็นไหมแล้วก็มีเมฆ มีหมอกอยู่ข้างบนเพราะว่าฝนมันตกนะครับคือมันเป็นภูเขาที่ยาวนะแต่ว่าตรงเนี้ยเขาตัดคือข้ามฟ้าภูเขาแค่นั้นเองมันเลยเป็นถนนที่ไม่ยาวนะครับผมอยากถ้าสมมติเขาทําเป็นเดินป่านะคือตรงหัวตรงฝั่งซ้ายอะ่ะมันจะเป็นโรงเรียนเป็นเป็นวัดใช่ไหมคือทําทําเดินเขาอะ่ะจากตรงนั้นก็ได้ เพราะว่าถานนมันผ่าสองฝั่งภูเขานะครับตรงตรงล่องตรงกลางแล้วคราวนี้มันสวยนะนสวยมากเลยคือถ้าเชื่อมภูเขาสองฝั่งใช่ไหมแล้วคุณก็เดินป่าแบบว่าเป็นเส้นทางอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันดีนะมันมันยังอุดมสมบูรณ์นะครับทั้งสองฝั่งทั้งทั้งด้านหน้าภูเขาฝั่งนี้กับท่านหลังฝั่งนู้นนะมันจะเป็นป่าที่เขียวขจีอยู่นะอันนี้ก็คือทางลงชาวบ้านนะครับจะเป็นแท่งเห็นไหมแล้วก็มีตัวของ พื้นไร่ใช่ไหมพอไปถึงตีนเขามันก็ไม่มีชาวบ้านทําอะไรแล้วอะผมเห็นนะมันก็จะเป็นตัวภูเขาเลยสองฝั่งนะครับสวยนะแล้วก็ยังรวมสมบูรณ์นะแต่ว่าต้นไม้ยังเขียวขจียังหนาแน่นอยู่นะครับถึงแม้จะต้นไม้ได้ว่าใหญ่แบบใหญ่มากมากอย่างเงี้ยกล้องกล้องอันนี้มันเป็นกล้องแขวนคอนะครับเราก็เลยไม่เห็นตอนที่ผมหันไปหันมานะมันจะ มันจะถ่ายตรงอย่างเดียวอันนี้เราเข้ามาในตรงตัวระหว่างภูเขาเลยนะครับตรงเส้นเนี้ยมันเป็นเขาที่สวยนะครับวันนี้ก็ลรสวนออกมานะครับสองสำคัญแล้วก็ไม่ค่อยมีคนมานะครับถนนถนนนี้ดีนะครับแล้วก็ทางขึ้นเขาไม่ได้ชันมากนะครับสวยนะแต่ว่ามีโค้งอยู่ ข้างสวยเลยเยนี่ยเนี่ยข้างๆเนี้ยจะเป็นยอดนะครับข้างหน้าเนี่ยซ้ายก็ยอดหนึ่งนะครับขวายอดหนึ่งแต่ว่าทางทางซ้ายยอดมันจะอยู่ใกล้กว่าถ้าสมมติว,มว่าทําเป็นเส้นทางเดินป่านะครับได้นะหน้าหน้า,หน,าหน้าไปเที่ยวนะครับคือถ้ามองจากไกลๆจากฝั่งสองฝั่ง,งเนี้ยมันก็สวยนะครับภูเขานี้มันเป็นภูเขาที่ยาวยาวอยู่นะครับ แล้วก็จะมีงานงานวัดงานวัดก็อยู่ตรงหัวภูเขาอยู่ทางฝั่งซ้ายนะครับถ้าขับไปก็จะเจอวัดกับโรงเรียนจะมีงานประจําปีอยู่นะครับดูดิถนนมันก็ล่องล่งนะครับไม่เหมือนกับทางเขาใหญ่เขาใหญ่ตน้นไม้ก็ใหญ่นะครับอยู่ริมถนนอย่างอันนี้ก็น่าจะเป็นต้นไม้ที่เกิดใหม่นะครับก็ไม่หลายไม่กี่ปีมากก็จะใหญ่ประมาณนี้แหละ ข้างบนก็ยังเขียวขจีนะครับเป็นเหมือนดินแดงเป็นดินภูเขานะครับพอทะลุไปแล้วก็จะทะลุออกทางเนินมะขามนะครับเข้าหันคาแล้วก็กลับได้เลยเพราะว่าถนนมันไม่ได้ทับซ้อนมันเป็นถนนอ้อมเขานะครับมีเส้นนี้เส้นเดียวที่ตัดตัดเข้ามาตรงกลางนะครับ เป็นเป็นภูเขาที่ค่อนข้างสวยแต่ว่าที่เที่ยวรอบๆนี้มันไม่น่ามีเยอะ,ะครับส่วนใหญ่มันเป็นทุ่งนาทุ่งนาก็ใหญ่ๆนะครับคือเขียวต้นใหญ่ปลูกมันปลูกอ้อยนะครับมันก็เลยไม่มีที่ท่องเที่ยวที่แบบว่าแบบนี้เท่าไหร่แต่ตัวภูเขานี้สวยมากนะครับผมโอ้โหมาดูแล้วสวยมากยาวนะครับเห็นชัดนะแต่ว่าไม่ไม่ ไม่สูงมากยาวมองจากหันคาน่าจะเห็นถ้าฝนถ้าวันฝนไม่ได้ตกมากนะครับอันนี้ผมก็ลงมาครับถึงตีเข่าแล้วเดี๋ยวพอถึงตรงแยกนี้เราก็แยกแล้วก็กลับไปเลยครับ